พาชมบรรยากาศยามเย็นหลังบ้านนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเรานะคะทุกคน พาเดินดู ตรงนี้จะเป็นทางไปทุ่งนานะคะ ตรงนี้จะเป็นทางลงไปไร่แม่กับพ่อนะคะทุกคน ลมโชยๆ ตรงนี้จะเป็นสระนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะพี่ๆ เป็นสระ อันนี้หนูถ่ายย้อนแสงนะคะ สระก็ลึกอยู่นะคะพี่ๆ นี่ ก็จะมีคนมาทำสระนะคะ ก็จะส่วนแดดก็จะมืดๆนิดหนึ่งนะคะทุกคน เสียงนกแตแวดร้องด้วย เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วหนูก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง ลมเย็นๆสบายๆนะคะทุกคน นี่ วิวแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกด้วย ท้องฟ้าสวยมาก มีไก่ ที่บ้านหนูเลี้ยงไก่ด้วยนะทุกคน หมาเห่าแล้วแหละ ไป เอาบรรยากาศยามเย็นมาให้ดูนะคะ พาลงไปที่ไร่นะคะทุกคน มีกอไผ่ด้วย วิวพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะคะพี่ๆ นี่จะพาลงมาที่ไร่นะคะ มันจะวนกลับไปในบ้านได้ จะมีกอไผ่ใหญ่ๆตรงนี้นะคะทุกคน นอน นี่จะเป็นดงอ้อยของแม่นะคะ พาชมไร่อ้อย นี่นะคะทุกคน ก็เป็นกอไผ่ใหญ่ๆตรงนี้ จะเป็นไร่หลังบ้านนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ลมเย็นๆโชยๆเลยนะคะ ที่ไร่ก็จะไปยาวไปยันนู้นเลยนะทุกคน เห็นหลังคาบ้านนู้นเลยประมาณนั้นนะคะพี่ๆ ก็จะกว้างอยู่นะคะ อ้อยก็กำลังจะโต วิวธรรมชาตินะคะทุกคน เย็นๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้น้องหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆ